การดื่มน้ำเนี่ยนะครับมันต้องมีฤกษ์มียามกันด้วยนะครับ ผมเองก็เพิ่งทราบเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับจากการอ่านหนังสือของดร.ชินยาซึ่งท่านเขียนหนังสืออยู่100 ปีไม่มีป่วยเนี่ยเขาบอกว่าการดื่มน้ำเป็นเวลาที่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้เราสุขภาพดีด้วยครับและแน่นอนถ้าอยากให้เราสุขภาพดีน้ำที่เราดื่มก็ต้องดีด้วยเช่นกันครับในแง่ของฤกษ์ยามของการดื่มน้ำเนี่ยนะครับจะช่วยอวัยวะและสุขภาพเราได้อย่างไรไปชมกันเลยครับเราเริ่มกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ 7 โมงเช้าเนี่ยคุณตื่นขึ้นมาให้คุณดื่มน้ำ500 มิลลิลิตรอย่างที่บอกแหละครับดื่มเลยครับตื่นปุ๊บดื่มปั๊บเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยระบบขับถ่ายคุณจะดีมากๆผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงรับประทานอาหารเช้า หลังจากอาหารเช้า30 นาทีค่อยดื่มน้ำ2หรือ300 มิลลิลิตรตามเข้าไปนะครับและหลังจากนั้นทุกชั่วโมง9โมง10โมงก็ค่อยๆดื่มไปเรื่อยๆก่อนรับประทานอาหารมื้อเที่ยงเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงนะครับดื่มน้ำสักประมาณ500มิลลิลิตรนะครับหลังจากรับประทานอาหารมื้อเที่ยงเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นทุกชั่วโมงเลยครับในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็แล้วแต่ดื่มสักประมาณ200มิลลิลิตรเนี่ยนะฮะเพื่อให้สมองสดชื่นนะครับในการทำงานยามบ่ายก่อนมื้อเย็นสักครึ่งชั่วโมงคุณก็ดื่มน้ำประมาณ500มิลลิลิตรแบบนี้แหละครับแล้วก็หลังอาหารก็ดื่มประมาณ 200-300 มิลลิลิตรแบบนี้ก่อนที่คุณจะนอนประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยเป็นการเติมความชุ่มฉ่ำให้กับเซลล์นะครับได้ซ่อมแซมร่างกายมาขณะที่คุณนอนหลับด้วยครับในแง่ของฤกษ์ยามของการดื่มน้ำเนี่ยนะครับสำคัญมากๆไม่ใช่คิดว่าจะดื่มตอนไหนก็ดื่มนะครับ มันมีเวลาของมัน แล้วจะทำให้เราสุขภาพดีมากขึ้นครับในขณะเดียวกันหากเราอยากมีสุขภาพที่ดีอยู่100 ปีไม่มีป่วยแน่นอนเราต้องเลือกดื่มน้ำที่ดีเช่นเดียวกันและก่อนนอน 2-3 ชั่วโมงอย่าดื่มน้ำมากจนเกินไปนะครับแค่จิบเบาๆก็พอนะครับมิฉะนั้นแล้วคุณอาจจะต้องตื่นมากลางดึกเพื่อที่จะมาปัสสาวะและบางครั้งอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับก็ได้และนี่คือเรื่องราวของน้ำดีๆที่คุณอาจไม่เคยรู้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับเราด้วยนะครับและติดตามชีวิตติดน้ำได้ใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ